สวัสดีครับ อู๊ดซูมชะตาศิษย์อาจารย์พบเชียนเพียงเพชรมาแล้วครับ วันนี้จะมาพูดคุยถึงชะตาชีวิตของคนที่เกิดวันศุกร์ คลิปอันนี้จะเป็นการทำนายส่วนหนึ่งของลิขิตชะตาที่ออกมาในแนวของคำทำนายแบบทั่วๆไปนะครับหากต้องการความชัดเจนในลักษณะความเป็นตัวตน ที่แสดงถึงคุณลักษณะเฉพาะตน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคำว่าวาสนา ชีวิตของเราตั้งแต่เกิดวาสนาคู่ครองรวมถึงวาสนาการงานที่พูดถึงในส่วนของคำว่าโฉลกการงานที่เด่นชัดในอาชีพตลอดจนภาพรวมประจำปีนะครับแนะนำให้ดูแบบส่วนตัวนะฮะ ซึ่งจะมีในเรื่องของคำว่าภาคยกยอด นะยกยอดในส่วนของดวงเป็นการเพิ่มโชคและภาคกันอุปสรรคในชีวิตในแต่ละปีซึ่งเป็นภาพรวมประจำปีทักทายเข้ามาได้นะครับที่ Facebook หรือเพจที่ผมใช้ชื่อคำว่าอู๊ดซูมชะตานะครับยังไงแล้ว ฝากติดตามนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับลักษณะทั่วๆไปของคนที่เกิดวันศุกร์ โดยทั่วๆไปแล้วนะครับคนที่เกิดวันศุกร์ ลักษณะของเขาจะเด่นชัดก็คือเป็นคนเจ้าเสน่ห์มักเจ้าชู้เป็นคนที่ต่างเพศสนิทสนมได้ง่ายถือเป็นคนที่มีบุคลิกที่ต้องตาต้องใจไม่ว่าจะเป็นต่างเพศในแนวนี้รวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะมักจะเมตตาเขาจนทำให้คนอื่นที่เป็นที่เมตตาที่โปรดปรานของผู้หลักผู้ใหญ่ก่อนหน้าเนี่ยไม่พอใจได้ง่ายนะครับ แต่ถ้าหากจะพูดถึงช่วงความรักของคนที่เกิดวันศุกร์นะครับมักจะเกิดความรักได้ง่ายๆก็ช่วงอายุ19ปี28ปีและ37ปี ซึ่งเวลาอายุย่างนะอายุย่างดังกล่าวนะโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับเขาจะมีลักษณะ โดยรวมนะดูดีในสายตาของตนเองและสายตาของคนอื่นรวมถึงใช้คำว่าสวยและหล่อขึ้นนะครับออร่าจับช่วงนี้ นะครับ เป็นคนที่มีความศรัทธาหรือหลงเชื่ออะไรได้ง่ายๆภายใต้ความมัวเมาหรือพลั้งเผลอ ความพลั้งเผลอในที่นี้หมายถึงนะฮะในลักษณะของคำว่าหูเบานะครับหูเบา นะครับส่วนช่วงอายุ27ปีและ36ปี ช่วงเวลาเนี้ยมักจะเป็นช่วงที่ทำให้เขาเนี่ยมีอารมณ์ในคำว่าวู่วามนะครับหรือมัวเมา แล้วเป็นเหตุให้เขาทำอะไรแย่ๆในแนวด้อยค่าของตนเองได้ง่ายนะครับ มาช่วงอายุ29ปีเป็นช่วงเวลาที่มักจะมีเหตุนะครับถ้าหากเขาอยู่ในครอบครัวใหญ่หรืออยู่ ในลักษณะคำว่าเกี่ยวข้องกับพี่ๆน้องๆนะครับมักจะมีเรื่องที่เกิดความขัดแย้งนะครับเป็นศัตรูกันได้ถึงขั้นแยกแล้วก็แตกวงได้เลยนะครับ พอมาอายุช่วงย่าง31นะ31นะ เขาเองมักจะมีเรื่องที่ท้อแท้นะครับเหตุท้อแท้เหตุเบื่อเหตุเซ็งในชีวิตของเขา ในลักษณะของคำว่า เจอนะฮะเจอในลักษณะของคำว่าท้อแท้แบบแรงๆนะครับมันจะเป็นในลักษณะอย่างนั้น ส่วนอายุ ย่าง35ทุกคนนะฮะทุกคนในส่วนของ กฎเกณฑ์ของคนที่เกิดวันศุกร์นะฮะ เขามักจะเจอเรื่องที่ภูมิใจ เรื่องที่ภูมิใจส่งผลให้เขาล้างอายนะฮะจากเหตุการณ์ตอนอายุย่าง29เขาได้นะครับ งั้นคราวนี้หลังจากที่เราฟังในส่วนของทั่วๆไปของคนที่เกิดวันศุกร์แล้วนะครับต่อไปนี้ก็จะมาฟังในส่วนของคนที่เกิดวันศุกร์ตามปีนักษัตรต่างๆนะครับ ครับ คลิปนี้จะเป็น ความรัก และการงานของคนที่เกิดวันศุกร์ปีฉลูนะครับคนที่เกิดวันศุกร์ปีฉลูโดยส่วนใหญ่แล้วถือเป็นคนที่ชอบทำงาน ถึงขั้นบ้างงานด้วยซ้ำ เวลาทำงานเขามักจะชอบคิดค้นหาเทคนิคในการทำงาน และที่สำคัญคือการทำงานของเขาประสบการณ์ของเขาเน่ะใช้ได้อย่างดีมากเลย งานหรือเงินน่ะเขาทำได้ทุกอย่าง นะครับทั้ง เขาเรียกทั้งถูกทั้งผิดทั้งเทาเขาทำได้หมดฮะการงานที่เขาทำส่วนใหญ่แล้วเขามักจะได้ทำงานที่เกินความรู้แต่งานที่โดดเด่นของเขาคือการติดต่อนะครับ เขามักจะได้งานที่เขาชอบ เป็นคนที่เหมาะกับการทำงานแบบธุรกิจส่วนตัวมากกว่างานบริษัทหรืองานราชการนะครับ ในส่วนของการสนับสนุนจะต้องระมัดระวังนิดนึงว่าคนที่เข้ามาสนับสนุนโดยส่วนใหญ่คุณมองซ้ายมองขวาด้วยนะเพราะโดยส่วนใหญ่แล้วเขามักจะ หวังอะไรจากคุณแล้วเมื่อหวังแล้วคุณไม่ให้ ในสิ่งที่เขาหวัง ก็มักจะไม่ลงรอยกันตอนหลัง ถ้าเรามามองถึงเรื่องความรักนะครับ มามองถึงเรื่องความรักแล้ว คนที่เกิดวันศุกร์ปีฉลูในวัยเรียนเนี่ยจะต้องระมัดระวังให้มากเลยโอกาสที่จะเสียอนาคต มีสูงมากนะครับแต่เวลาเขามีคู่แล้วเนี่ย เขามักจะตามใจเอาใจเป็นคนที่ค่อนข้างจะเกรงใจคู่ด้วยนะครับชอบคุยอวดนะครับชอบคุยอวดในส่วนของ คู่ของเขานะครับ นะและที่สำคัญถ้าระหว่างทางที่เขามีปัญหาเรื่องความรักเนี่ย แล้วมีการโฉบเข้ามาในบุคคลที่สามอันนี้ต้องระวังเลยจะทำให้ชีวิตการเป็นคู่ครองอ่ะ เสียหายได้อย่างง่ายมากเลยนะครับเป็นไงบ้างครับ ถ้าท่านสนใจที่จะดูแบบละเอียดนะครับในลักษณะการถอดรหัสชีวิตบ่งบอกถึงอุปนิสัยใจคอวาสนาต่างๆในตัวของคุณนะครับ เข้ามานะครับทักทายที่ Facebook อู๊ดซูมชะตาหรือเพจ อู๊ดซูมชะตาได้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ